เดี๋ยวผมจะเขย่าบนดอกจอกนะครับ นั่น ลกขนาดนี้ก็ใช้งานได้ผลนะครับ ค่อยๆเขย่ามาเลยครับ มันเป็นลูกผักตบนะครับไม่ใช่ดอกจอก เล็กๆก็คือมันรกมากครับดู ค่อยๆสะบัดปลายคันช่วยมาครับ ไซส์ก็กำลังครับ นี่ กัดเป็นกบยางS2 นะครับบายนนัทโครชาครับสีเขียว วัดปลาติดง่ายแน่นอนครับ แต่ต้องลดคันนิดนึงนะครับบางทีมันอาจจะกัดโดนผักครับ ต้องลดคันสักแป๊บหนึ่งค่อยวิดสวนครับ ก็ใช้งานได้ผลครับตรงนี้ ไปครับ เรียนต่อหาตัวต่อไปครับ S2 สื่อโหลด ลองดูครับ S2 อยู่ครับ สักครู่นะครับ ไม่กี่ไม้นะครับ ยืนตีอยู่ข้างบนนะครับมันลงไปลำบาก แล้วก็ตรงนี้ในร่มด้วยครับ หมายคลองล็อกใหม่ครับ คลองหลอดล็อกใหม่ใช้คนล็อกขึ้น ปิ้นเลยอ่ะ เจครับ ไซส์ก็ ไม่โตเท่าไหร่ครับแต่ก็กำลังนี้เลยกำลังห้าวเลยไซส์นี้ ก็กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ อาจจะมืดๆนิดนึงนะผมอยู่ในร่ม คือแดดร้อนมากครับ ก็อาศัยในร่มเนี่ยปลาก็หลบร่มครับคนก็หลบร่ม ทะลุครับ เอียงเลยไม่มีหลุดแบบนี้ ก็โอเคครับ ปลาช่อนไซส์นี้กบยาง S2 เก็บหมดครับ ลุยกันต่อ S2 ซื้อโลด